ดิครับ เย็ดเคตื่นจนได้ครับผม แม่ราชินีมังกร ราชินีมังกรได้ตื่นขึ้นแล้วนะครับนะ มา สวยๆกันเลยเพื่อนเอ๋ยโป๊ะสวยนั่นแหละเพื่อน ถ้ามีตัวคูณบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะฮะ อ้าว สวยเปิดเดียวที่เหลือเกลือครับผม <laughs> นั่นแหละ
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคาย แล้วมันเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็ได้กลับมาหน้าเกมใหม่จาก ไฮ พี จี กันแล้วนะครับผมนะนะเกมนี้นะครับผมนะบอกเลยว่าทุกคนก็ต้องคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเกมนี้มันเป็นภาคสองนั่นเองนะครับผมนะ Dragon Hatch ภาคสองนั่นเองนะครับมาวันนี้ทุนสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปเล่นดูเลยแล้วกันนะ เป็นอีกห้าบาทกันละกันนะฮะ ชิวๆไปเพื่อนเลย ปั่นไม่เข้าก็เปิดโดไป นั่นแหละมา เรื่อยๆนะครับนะ Dragon Hatch เป็นสล็อตที่แบบว่าเล่นเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบนะ ยิ่งรีบเดี๋ยวมันหมดนะฮะเออ กินน้อยๆกินนานๆนะเพื่อนเอ๋ย มาฮะ สวย สามสิบสามบาทแล้วดูเฮ้ย มาว่ะทำไปทำมานี่ผมได้กำไรแล้วนะเพื่อน เฮ้ยเอาเรื่องจ้าแล้ววายมาจังหวะนี้เอ้ยไม่ใช่วาย นึกว่าเป็นภาคหนึ่งโถเอ้ย มา สวยนี่แหละวายของแท้ เบิ่ม สัญลักษณ์ไอตัว W นะครับผมนะจะเป็นอ่าสัญลักษณ์ Y ของเขานั่นเองนะครับ แต่เขาบอกไว้ก่อนนะครับผมนะว่าไม่แตกต่างจากภาคที่แล้วเลยนะฮะเออซึ่งมันไม่มีตัวคูณเหมือนกันนะ สิ่งที่แน่นอนเลยก็คือ Dragon Hatch จะไม่มีตัวคูณนะครับผมนะ มา สวยๆไป อีหนูเออ เฮ้ย แล้วเอาไงแล้วมันเอาไงมาแล้วสุด ไอ้บ้าเอ้ยแล้วเขาบอกมันได้หรือเปล่า เฮ้ย สวย มา จะตื่นไหมแค่แปดสิบตัว จะตื่นหรือเปล่า ตื่นไหม เฮ้ยโอ้โหห้าตัว สวยตัวเดียว โอ้ มาดิครับ เย็ดเคตื่นจนได้ครับผมแม่ราชินีมังกร ราชินีมังกรได้ตื่นขึ้นแล้วนะครับนะมา สวยๆกันเลยเพื่อนเอ๋ยโบ๊ะสวยนั่นแหละเพื่อน ถ้ามีตัวคูณบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะฮะ อ้าว สวยเปิดเดียวที่เหลือเกลือครับผม <laughs> นั่นแหละครับผมนะตามมันนะฮะนะฮะสำหรับ Dragon Hatch ก็รู้กันอยู่นะครับผมนะเพื่อนนะ อ่ะโอเค วันนี้ก็ มารีวิวเกมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เท่านี้แหละเพื่อนนะฮะไม่อะไรมากนะครับผมนะ แค่จะรอดูว่าฟรีเกมเป็นไงแค่นั้นเองนะครับผมนะ ไงก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับผมนะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ